พ่อคะพ่อคะ ปีใหม่ก็ผ่านมาตั้งหนึ่งเดือนแล้วนะคะ แต่พ่อยังไม่ซื้อของขวัญให้หนูเลย
เอาโอ้ยโอ้ยมัวแต่คุยอยู่โอ้ยเกมกำลังสนุกเลยไปไปไปดูสิมัวแต่คุยพ่อโดนโจมตีหมดเลยเนี่ยเฮ้ย
พี่อยากได้ของเล่นมานานแล้ว พี่ต้องได้เงินรางวัลมาซื้อของเล่นให้ได้เลย
หนูก็เหมือนกันค่ะ
แบบเนี้ยคุณพ่อต้องซื้อของขวัญวันปีใหม่ให้เราแน่เลย
อืม
แม่คะแม่คะ แม่ไม่อยากได้ของขวัญปีใหม่หรอคะ มาช่วยหนูทำงานบ้านแล้วเข้าค่ะ
แม่ได้ของขวัญแล้วล่ะจ้า แม่ได้ของขวัญปีใหม่แล้วล่ะลูก
ฮะ คุณแม่ได้ของขวัญปีใหม่แล้วเหรอคะ แม่ได้เงินแล้วใช่ไหมคะ คุณพ่อจะเกินไปแล้วนะคะเนี่ย
อืม ปีใหม่กี่วันแล้วเนี่ย เรายังไม่ได้ของขวัญเลยอ่ะ อืมหนึ่งเดือนแล้วอ่ะ งั้นไปขอพ่อกันไหม
อืม
วู้ฮู้ โอ้โห โอ้โหโอ้โห แปดร้อยสี่สิบล้าน พันล้านแล้ว นี่ เงิน สองพันสองร้อย ล้าน อืม เห็นทีต้องอัปเกรดสักหน่อย นี่ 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 ไป อีกนิดเดียวก็จะได้ไปด่านใหม่แล้วไปถอยลูกเต๋าเพิ่ม <laughs> ไปเลยลูก อ้าวอะไรลูก
พ่อคะ หนูอยากได้ของขวัญปีใหม่ พ่อซื้อให้หนูหน่อยได้ไหมคะ พ่อคะพ่อคะ ปีใหม่ก็ผ่านมาตั้งหนึ่งเดือนแล้วนะคะ แต่พ่อยังไม่ซื้อของขวัญให้หนูเลย
หนูรู้ว่าคุณพ่อยุ่งมาก คุณพ่อไม่ต้องซื้อของขวัญให้หนูก็ได้ แค่คุณพ่อให้เงินหนูก็ได้ค่ะ
ฮะ จะให้พ่อให้เงินหนูง่ายๆอย่างนั้นเหรอ พวกหนูสองคนจะมาขอเงินพ่อ โดยที่ไม่ทำอะไรให้พ่อเลยเหรอครับ เอาโอ้ยโอ้ยมัวแต่คุยอยู่โอ้ยเกมกำลังสนุกเลย ไปไปไปดูสิมัวแต่คุยพ่อโดนโจมตีหมดเลยเนี่ยเฮ้ย
ไม่ได้ พี่อยากได้ของเล่นมานานแล้ว พี่ต้องได้เงินรางวัลมาซื้อของเล่นให้ได้เลย
หนูก็เหมือนกันค่ะ
เออ
เฮ้ย เฮ้ยเด็กสองคนทำงานบ้านแปลกจัง
แบบเนี้ยคุณพ่อต้องซื้อของขวัญวันปีใหม่ให้เราแน่เลย
อืม
ถ้าทำงานนี้เสร็จแล้วเราไปทำงานอย่างอื่นกันไหมอืม ล้างรถให้พ่อ พ่อต้องให้เงินเราไปซื้อของขวัญปีใหม่แน่ๆ
อืม โห แบบนี้เราต้องได้เงินไปซื้อของขวัญแน่ๆเลยอ่ะ ใช่
เอ่อฉีดมาข้างหน้าหน่อยสิฉีดมานี่ฉีดมานี่
ได้
รถสะอาดแล้วเราไปทำงานบ้านอย่างอื่นกันเถอะ อันนี้ซักรองเท้าให้พ่อด้วย เฮ้ยฉันเหนื่อยแล้วอ่ะ อืมงั้นเข้าไปพักข้างในกันเถอะ โอ๊ย โอ๊ย แม่คะแม่คะแม่ไม่อยากได้ของขวัญปีใหม่เหรอคะมาช่วยหนูทำงานบ้านแล้วเข้าค่ะ
แม่ได้ของขวัญแล้วล่ะจ้า แม่ได้ของขวัญปีใหม่แล้วล่ะลูก
ฮะ คุณแม่ได้ของขวัญปีใหม่แล้วเหรอคะ แม่ได้เงินแล้วใช่ไหมคะ คุณพ่อจะเกินไปแล้วนะคะเนี่ย
ใช่เรียวคุณพ่อเกินไปเลี้ยว
<laughs> ลูกยังเด็ก แม่ไม่จำเป็นต้องขอเงินพ่อหรอก เพราะแม่เล่นเกม Piggy Go
ไหนคะคุณแม่
ดูนี่ลูกดูนี่
โอ้ น่าเล่นจังเลยอะ
แม่ไม่จำเป็นต้องขอเงินจากพ่อหรอก แค่แม่เข้าร่วมกิจกรรมกับ Piggy Go แค่ชวนเพื่อนๆมาเล่นกับแม่ แม่ก็มีเงินมากมายเลย เพียงแค่เราเชิญเพื่อนให้มาเล่นเกม Piggy Go เราก็จะได้คะแนนสะสมเพิ่มขึ้น แล้วก็เอาคะแนนสะสมนี้ไปแลกเป็นเงิน เพียงกรอกข้อมูลส่วนตัวในการชำระเงินและยืนยันการถอนเงิน จากนั้นเราก็จะได้เงินยังไงล่ะ ในเกมมีวิธีเล่นมากมาย สามารถโจมตีเกาะของคนอื่นได้ และยังสามารถปล้นเงินได้อีกด้วย Piggy Go ไงลูกโหลดเลย มานี่มานี่ คุณพ่อเราขี้งกมากใช่ไหม งั้นแม่จะโจมตีหมู่บ้านของพ่อให้ดู นี่บ้านพ่อมาแล้วแม่จะโจมตีแล้วนะ
ยิงเลยยิงเลย
เย้ หูได้เงินแปดสิบล้าน
เฮ้ย นี่ใครปล้นบ้านฉันเนี่ย เฮ้ย นี่แม่กับลูกใช่ไหม แม่ลูกหายไปไหนแล้วเนี่ย โอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยน้ำก็ไม่ปิด รองเท้าก็ซักไม่เสร็จ โอ้โห ไม่
พิกกี้โก แค่พลิกกระดานก็เป็นเศรษฐีได้